คุณเคยรู้สึกไหมว่ากำลังรอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต บางทีเวลาสำหรับการได้บ้านในฝันของคุณอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิดวันนี้ เราจะพูดถึงวิธีที่คำสอนของพระพุทธเจ้าสามารถเป็นแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของคุณ และช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายอันยิ่งใหญ่นี้ ในพระพุทธศาสนาเราเชื่อว่าสรรพสิ่งในจักรวาลตอบสนองต่อจิตใจหัวใจ และการกระทำของเราหากคุณมีความฝันที่จะได้บ้านในฝันอย่าเพียงแค่มองว่าเป็นความต้องการทางวัตถุ แต่ให้มองว่าเป็นโอกาสในการสร้างสภาพแวดล้อมที่สงบสุขสำหรับจิตใจของคุณบ้าน ไม่ใช่แค่ที่พักพิงทางกายภาพ แต่เป็นสถานที่ที่จิตวิญญาณของเราสามารถพักผ่อน และเจริญเติบโต พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าจิตเป็นใหญ่จิตเป็นประธานทุกสิ่ง เริ่มต้นจากความคิดของเราลองถามตัวเองว่า คุณได้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จในใจหรือยังการจะได้บ้านในฝันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการทำงานหนักเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการตั้งเจตนาที่ถูกต้อง และการเปิดใจรับสิ่งดีๆ ที่จักรวาลพร้อมจะมอบให้ เมื่อเราตั้งเจตนาอย่างจริงใจ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราสิ่งต่างๆ จะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่เราปรารถนาบางคนอาจเรียกสิ่งนี้ว่ากฎแห่งแรงดึงดูด แต่ในพุทธศาสนาเราเรียกว่ากฎแห่งกรรมสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูด และสิ่งที่เราทำเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไปในดินหากเราหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเพียรความศรัทธา และความกตัญญูเมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะเติบโตเป็นผลแห่งความสำเร็จ บ้านในฝันของคุณอาจไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้างที่สวยงามแต่อาจเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานดีๆ ซึ่งเกิดจากจิตใจที่ตั้งมั่นในความเมตตา และความสงบลองจินตนาการถึงบ้านในฝันของคุณดูสิมันมีหน้าตาอย่างไรมีแสงแดดอุ่นส่องผ่านหน้าต่างหรือเปล่า คุณรู้สึกถึงความสุขในบ้านหลังนั้นไหม การสร้างบ้านในฝันไม่ได้เริ่มต้นที่การเก็บเงินเพียงอย่างเดียว แต่เริ่มต้นจากการสร้างจิตใจที่พร้อมจะรับความสุขพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามีสติและสมาธิในทุกสิ่งที่เราทำลองเริ่มต้นด้วยการนั่งสมาธิ และตั้งเจตนาในแต่ละวันเช่น วันนี้ฉันจะทำสิ่งที่นำพาฉันเข้าใกล้เป้าหมายของฉัน การกระทำเล็กๆเหล่านี้จะค่อยๆ สร้างแรงผลักดันให้กับคุณ คุณอาจจะไม่เห็นผลทันที แต่จงจำไว้ว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนต้องใช้เวลาบ้านในฝันของคุณกำลังจะกลายเป็นความจริง และทุกสิ่งเริ่มต้นจากจิตใจของคุณเอง ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเดินไปในบ้านใหม่ หลังนั้นประตูที่เปิดต้อนรับคุณคืออะไร เสียงในบ้านนั้นชวนให้คุณรู้สึกสงบหรือเปล่า กลิ่นในอากาศเป็นอย่างไร คุณอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ในความเป็นจริงแล้วการใช้จินตนาการในลักษณะนี้เป็นเหมือนการส่งพลังงานของความปรารถนาของคุณออกไปสู่จักรวาล พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนถึงความสำคัญของการเจริญสติการใส่ใจกับทุกความคิดความรู้สึก และการกระทำในปัจจุบัน เพราะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สร้างความจริงของเราหากในตอนนี้คุณกำลังอยู่ในบ้านหลังเล็ก หรือยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ให้เริ่มต้นจากการเปลี่ยนมุมมองของคุณก่อนมองบ้านที่คุณมีในตอนนี้ หรือพื้นที่เล็กๆ ที่คุณอาศัยอยู่ว่าเป็นวิมานแห่งความสงบจงขอบคุณที่คุณมีที่พึ่งในขณะนี้ เพราะความกตัญญูเป็นพื้นฐานของความอุดมสมบูรณ์ ในพระพุทธศาสนามีคำกล่าวว่ายถาวาทีตถาการี หมายความว่าเราพูดอย่างไรเราทำอย่างนั้น นี่เป็นสิ่งที่สำคัญในการดึงดูดบ้านใหม่ ในชีวิตของคุณหากคุณต้องการบ้านที่มีความสุขและสงบสุขคุณต้องเริ่มต้นจากการสร้างพฤติกรรม และความคิดที่สอดคล้องกับเป้าหมายนั้น ลองสำรวจดูว่าในชีวิตประจำวันคุณกำลังสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองได้รับบ้านใหม่ หรือไม่ตัวอย่างเช่น คุณกำลังจัดการกับการเงินอย่างมีสติไหม คุณกำลังสั่งสมบุญเพื่อสร้างพลังงานดีๆ ให้กับตัวเองหรือเปล่า และอย่าลืมว่าบ้านไม่ได้หมายถึงสิ่งก่อสร้างที่หรูหราเท่านั้น บ้านในความหมายทางพุทธศาสนายังเป็นการกลับคืนสู่ที่พักของจิตใจ พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า ความสงบในใจเป็นที่พักที่แท้จริงไม่มีสิ่งก่อสร้างใดๆในโลกที่สามารถให้ความสุขได้หากจิตใจของเราเต็มไปด้วยความไม่พอใจ แต่ในขณะเดียวกันการสร้างบ้านใหม่ ก็เป็นโอกาสในการเรียนรู้ และเติบโตการได้บ้านที่ดี ไม่ใช่เพียงผลลัพธ์ของการทำงานหนักหรือโชคชะตา แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ถึงการที่คุณเข้าใจถึงธรรมชาติของชีวิตคุณได้เรียนรู้ ที่จะให้ความเคารพต่อสิ่งที่คุณมีในปัจจุบัน และในเวลาเดียวกันก็เปิดใจให้กับสิ่งที่ดีกว่าที่จะมาถึง เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนความคิดความรู้สึก และการกระทำคุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่าบางสิ่งในชีวิตของคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงอาจเป็นโอกาสทางการเงินใหม่ๆ หรืออาจเป็นความรู้สึกที่ว่าทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางพลังงานนี้จะนำคุณไปสู่บ้านในฝันที่คุณต้องการ ในขณะที่คุณจินตนาการถึงบ้านในฝันลองนึกถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้สถานที่แห่งนั้นสมบูรณ์แบบสำหรับคุณสีของผนังที่คุณชอบคืออะไรเฟอร์นิเจอร์ชิ้นโปรดที่จะทำให้ห้องนั้นอบอุ่นเป็นแบบไหนการใส่ใจในรายละเอียดเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้ภาพในใจของคุณชัดเจนขึ้น แต่ยังช่วยให้พลังงานในจักรวาลเริ่มตอบสนองต่อความปรารถนาของคุณด้วย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าวิริเยนทุกขมัจเจตความเพียรเป็นกุญแจสำคัญในการเอาชนะทุกอุปสรรคการมีบ้านในฝันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะความบังเอิญแต่เป็นผลลัพธ์ของความพยายามอย่างไม่หยุดยั้งการทำงานหนักของคุณเป็นสิ่งสำคัญแต่ควรทำด้วยจิตใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธาในความสำเร็จไม่ใช่ด้วยความวิตกกังวลหรือความเครียด ทุกครั้งที่คุณลงมือทำอะไรเพื่อเข้าใกล้เป้าหมายเช่นการเก็บเงินการเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุนหรือการมองหาบ้านที่เหมาะสมคุณกำลังสร้างกรรมที่จะนำผลลัพธ์มาสู่คุณกรรมไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสิ่งที่เราทำในอดีตแต่เป็นพลังที่เราสร้างขึ้นในปัจจุบันและส่งผลต่ออนาคต ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่าบ้านในฝันของคุณจะเป็นที่ที่มีคุณค่าอย่างไรไม่เพียงแค่สำหรับตัวคุณแต่สำหรับคนรอบข้างด้วยคุณสามารถใช้บ้านนั้นเพื่อสร้างความสุขและความสงบให้กับครอบครัวหรือแม้แต่เพื่อแบ่งปันกับผู้อื่นได้หรือไม่เมื่อบ้านกลายเป็นสถานที่แห่งการแบ่งปันความฝันของคุณจะไม่เพียงแค่เป็นของคุณเท่านั้นแต่จะมีคุณค่าในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจิตตังทันตังสุขหาวหังหมายถึงจิตที่ฝึกฝนดีแล้วนำความสุขมาให้การฝึกจิตของเราให้มั่นคงมีสมาธิและเต็มไปด้วยความเมตตาจะช่วยให้เราดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตรวมถึงบ้านในฝันที่เราต้องการด้วย และจำไว้ว่าระหว่างทางสู่ความสำเร็จเราไม่ควรลืมที่จะหยุดและชื่นชมกับสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเพราะในความเป็นจริงแล้วการเดินทางนั้นมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าปลายทางทุกความก้าวหน้าที่คุณทำในวันนี้ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ล้วนเป็นก้าวสำคัญที่นำคุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น เมื่อคุณตั้งใจแน่วแน่ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตและเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆคุณอาจเริ่มเห็นสัญญาณที่จักรวาลส่งมาให้เช่นการพบเจอบ้านที่ดูเหมือนถูกสร้างมาเพื่อคุณโดยเฉพาะหรือการได้รับข้อเสนอที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเส้นทางนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง ลองคิดดูว่าการที่คุณได้เข้าไปในบ้านใหม่ของคุณนั้นไม่ใช่เพียงแค่การได้ครอบครองที่อยู่อาศัยแต่ยังเป็นเหมือนการเปิดบทใหม่ในชีวิตของคุณบทที่เต็มไปด้วยโอกาสความสุขและความสงบสุขการที่คุณได้ฝันถึงบ้านในแบบของคุณและจินตนาการถึงรายละเอียดทุกอย่างนั้นเป็นการฝึกฝนจิตให้ตื่นรู้และเปิดรับสิ่งดี ฮ่าฮ่า พระพุทธเจ้าสอนว่าสติทนังวิสุทธิยาการมีสติเป็นหนทางไปสู่ความบริสุทธิ์สติช่วยให้คุณเข้าใจว่าการเดินทางสู่เป้าหมายเช่นการได้บ้านในฝันไม่ใช่แค่การรอคอยแต่เป็นการลงมือทำด้วยความตั้งใจและความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองทุกการกระทำที่คุณทำด้วยความระมัดระวังและมีสติจะเป็นแรงส่งให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จ ลองนึกถึงว่าบ้านหลังนี้เป็นที่ที่คุณสามารถปลดปล่อยทุกความกังวลและสร้างพื้นที่แห่งความสุขบ้านที่เปิดโอกาสให้คุณได้เติบโตทางจิตใจและช่วยให้คุณได้ใกล้ชิดกับธรรมะมากยิ่งขึ้นเมื่อคุณตื่นขึ้นในบ้านแห่งนี้เสียงนกร้องตอนเช้าช่วยให้คุณรู้สึกสงบหรืออาจจะเป็นมุมสงบในบ้านที่คุณตั้งใจให้เป็นสถานที่สำหรับนั่งสมาธิหรืออ่านพระสูตร การเตรียมตัวต้อนรับบ้านในฝันไม่ได้หมายถึงแค่การเตรียมเงินหรือวางแผนแต่ยังเป็นการเตรียมจิตใจให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่พระพุทธเจ้าสอนว่านัตถิสันติปรังสุขังไม่มีความสุขใดยิ่งใหญ่กว่าความสงบคุณจึงควรเริ่มสร้างความสงบในใจตั้งแต่วันนี้เพราะบ้านในฝันของคุณควรเป็นที่ที่สะท้อนถึงความสงบที่คุณสร้างขึ้น และอย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่ในเส้นทางนี้เพียงลำพังจักรวาลกำลังสนับสนุนคุณพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอิทัปปัจจยตาทุกสิ่งเชื่อมโยงกันทุกความคิดและการกระทำของคุณส่งผลต่อความเป็นจริงการฝันถึงบ้านใหม่ที่มีความสุขไม่ใช่เพียงแค่ความฝันแต่มันคือกระบวนการที่คุณกำลังปลดปล่อยพลังงานออกไปเพื่อดึงดูดบ้านนั้นให้เข้ามาในชีวิตคุณ ลองมองดูสัญญาเล็กๆในชีวิตของคุณคุณอาจเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงลงที่ดูเหมือนจะพาคุณไปสู่เป้าหมายเช่นคนที่ช่วยแนะนำบ้านที่ดีให้คุณหรือโอกาสทางการเงินที่เปิดให้คุณมีทรัพยากรมากขึ้นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลของกรรมดีที่คุณได้สร้างไว้ และในขณะเดียวกันให้คุณถามตัวเองด้วยว่าคุณได้สร้างบ้านภายในใจของคุณให้พร้อมหรือยังพระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่าบุคคลพึงอยู่ในที่ใด ก็ต้องทำที่นั้นให้เป็นสุข บ้านที่แท้จริงเริ่มต้นจากความสุขและความพอใจในจิตใจของเราเมื่อคุณสร้างบ้านในจิตใจให้มั่นคง บ้านในความฝันก็จะตามมาเป็นจริงในที่สุด เมื่อคุณเดินบนเส้นทางสู่การสร้างบ้านในฝันอย่าลืมว่าทุกย่างก้าวของคุณคือการสร้างฐานรากไม่ใช่แค่ของบ้านแต่ของชีวิตใหม่ที่คุณกำลังรอคอยพระพุทธเจ้าสอนว่าจิตที่มั่นคงย่อมไม่หวั่นไหวดุจขุนเขาหมายความว่าหากจิตใจคุณแน่วแน่ในเป้าหมายไม่ว่าความท้าทายใดจะเข้ามาคุณก็จะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ ลองจินตนาการถึงความรู้สึกที่คุณจะมีเมื่อคุณเปิดประตูบ้านครั้งแรกและก้าวเข้าสู่ที่พักแห่งใหม่ที่ซึ่งทุกอย่างถูกออกแบบตามความปรารถนาของคุณการได้สัมผัสพื้นไม้ที่อุ่นนุ่มการได้มองเห็นวิวที่สวยงามจากหน้าต่างหรือเพียงแค่การได้นั่งพักผ่อนในมุมโปรดทุกสิ่งเหล่านี้คือความสำเร็จที่คุณกำลังสร้างด้วยพลังแห่งจิต การสร้างบ้านในฝันไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของวัสดุอุปกรณ์หรือการออกแบบทางกายภาพแต่มันเป็นการสร้างความเชื่อและความศรัทธาในตัวคุณเองพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าออตตาหิโอตโนนาโถเราเท่านั้นคือที่พึ่งของตัวเองความหมายนี้ชัดเจนว่าคุณคือผู้กำหนดชีวิตของตัวเอง บ้านในฝันที่คุณต้องการจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อคุณพร้อมที่จะลงมือทำและยอมรับความรับผิดชอบในทุกขั้นตอน ในกระบวนการนี้จักรวาลก็ทำหน้าที่ของมันเช่นกันเมื่อคุณตั้งจิตที่ชัดเจนและส่งพลังงานแห่งความตั้งใจออกไปคุณจะพบว่าประตูแห่งโอกาสเริ่มเปิดออกทีละนิดคุณอาจจะพบคนที่มีประสบการณ์ด้านการออกแบบบ้านซึ่งยินดีให้คำแนะนำกับคุณหรืออาจจะเป็นข้อเสนอพิเศษทางการเงินที่เข้ามาโดยที่คุณไม่ได้คาดคิด สิ่งสำคัญคือการไม่ยึดติดกับความกลัว หรือความกังวลความกังวลใจเปรียบเสมือนเมฆหมอกที่บดบังดวงอาทิตย์แห่งความสุขและความสำเร็จหากคุณรู้สึกว่าอุปสรรคเข้ามาขวางทางลองหายใจลึกๆและระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าทุกขังอนิจจังอนัตตาทุกสิ่งในโลกนี้ไม่แน่นอนแม้กระทั่งความลำบากในวันนี้ก็เป็นเพียงเรื่องชั่วคราว ลองถามตัวเองว่าเมื่อบ้านในฝันเป็นจริงคุณจะใช้มันเพื่ออะไรมันจะเป็นที่ที่คุณใช้เวลาแบ่งปันกับครอบครัวหรือจะเป็นสถานที่สำหรับการค้นหาความสงบภายในจิตใจพระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าการให้ทานหรือการแบ่งปันเป็นทางสู่ความสุขที่แท้จริงคุณอาจใช้บ้านนี้เพื่อเป็นศูนย์กลางของความดีงามแบ่งปันความสุขให้กับผู้คนรอบข้าง ระหว่างทางคุณจะได้เรียนรู้ว่าการสร้างบ้านในฝันไม่ใช่เพียงแค่ปลายทางแต่มันคือกระบวนการที่ทำให้คุณเติบโตทางจิตใจคุณจะได้เรียนรู้ความอดทนความเมตตาและการยอมรับในสิ่งที่ไม่อาจควบคุมได้พระพุทธเจ้าสอนว่าขันติปรมังตโปติติขาความอดทนเป็นความเพียรอันยิ่งใหญ่ ทุกย่างก้าวที่คุณทำในวันนี้ไม่ว่าการเก็บเงินการมองหาทางเลือกใหม่หรือการทำงานหนักทุกสิ่งเหล่านี้คือเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จที่คุณกำลังหว่านลงในดินแห่งชีวิตของคุณ และเมื่อเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จที่คุณได้หว่านลงในดินเริ่มแตกหน่อคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นทุกความพยายามทุกการลงมือทำและทุกความอดทนที่คุณใส่ลงไปเริ่มออกดอกออกผล บ้านในฝันของคุณไม่ได้เป็นเพียงสิ่งก่อสร้างที่จับต้องได้แต่มันสะท้อนถึงความเชื่อมั่นความหวังและความรักในชีวิตที่คุณสร้างขึ้น ลองนึกถึงวันที่คุณก้าวเข้าบ้านใหม่ของคุณเป็นครั้งแรกทุกมุมทุกพื้นที่ในบ้านล้วนเต็มไปด้วยพลังงานที่คุณได้สร้างขึ้นคุณอาจได้ยินเสียงหัวเราะของครอบครัวได้เห็นรอยยิ้มของคนที่คุณรักหรือสัมผัสถึงความสงบเมื่อคุณได้นั่งสมาธิในมุมสงบของบ้านพระพุทธเจ้าสอนว่าสมาธินำความสงบมาสู่ใจและบ้านนี้จะเป็นสถานที่ที่ช่วยหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของคุณ และในขณะที่คุณใช้ชีวิตในบ้านที่คุณใฝ่ฝันอย่าลืมที่จะแบ่งปันความสุขนั้นให้กับผู้อื่นบ้านของคุณสามารถกลายเป็นศูนย์กลางแห่งความเมตตาเป็นที่พักพิงสำหรับผู้ที่ต้องการกำลังใจเป็นที่พบปะของมิตรภาพใหม่หรือเป็นสถานที่สำหรับการทำสิ่งดีงามพระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าการให้คือความสุขและการใช้บ้านของคุณเพื่อสร้างความสุขให้กับผู้อื่นเป็นการสะท้อนถึงความกรุณาที่คุณได้พัฒนา แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือบ้านนี้จะไม่ใช่เพียงแค่เป้าหมายในชีวิตแต่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางธรรมที่คุณเดินไปพระพุทธเจ้าเคยสอนว่าบ้านที่แท้จริงคือจิตใจที่สงบหากคุณสามารถสร้างความสงบในจิตใจบ้านในฝันของคุณจะกลายเป็นสถานที่ที่สะท้อนถึงความสงบสุขนั้น ในท้ายที่สุดความสำเร็จของคุณไม่ใช่เพียงแค่การได้ครอบครองบ้านหลังหนึ่งแต่เป็นการเรียนรู้และเติบโตจากการเดินทางที่นำพาคุณมาถึงจุดนี้บ้านในฝันของคุณคือบทพิสูจน์ว่าเมื่อคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนมีความมุ่งมั่นและดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้าความฝันใดๆก็สามารถกลายเป็นความจริงได้ ดังนั้นจงมั่นใจในเส้นทางของคุณยอมรับทุกความเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาและเชื่อมั่นว่าความสุขความสงบและบ้านในฝันของคุณกำลังรอคอยคุณอยู่ที่ปลายทาง